สวัสดีค่ะ วันนี้พบกันตอนเย็นนะคะ หลังจากที่ฝนหยุดตกนะคะ ก็รีบเข้าสวนเลยนะคะ วันนี้ วันนี้ตอนเช้าก็ตกนะคะ ตอนเย็นก็ตกอีก วันนี้จะพามาดูสวนกล้วยนะคะ กล้วยที่ปลูกไม่เยอะค่ะ นิดหน่อยนะคะ ได้ฝนติดกันก็กำลังงามเลยนะคะ โตเร็วมากเลยนะคะ เขาได้ฝนทุกวันนะคะ เราก็อาศัยเอาหน่อจากต้นแม่พันธุ์นะคะ ได้ทีละหน่อสองหน่อนะคะ เราก็เอามาปลูกนะคะ ตอนนี้ก็จะได้เกือบสองแถวแล้วนะคะ แถวหนึ่งก็ประมาณ สิบห้าสิบหก ต้นนะคะ มีทั้งหอมทองแล้วก็น้ำว้านะคะ ผสมกันไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสะเดาขาวผ่องนะคะ อันนี้เกิดจากการที่เราเอายอดมาเสียบนะคะ ติดซะด้วยนะคะ ขนาดเราทดลองนะคะ เออ มันติดง่ายนะคะทุกคน อันนี้สะเดาอันนี้มันจะได้กินก่อนเขาเลยนะคะ มาดูกล้วยกันต่อนะคะ กล้วยกำลังงามเลยนะคะ ขนาดอยู่ติดต้นไผ่นะคะเนี่ยเป็นกล้วยหอมทองนะคะ ตรงนี้ มะละกอเราก็ลูกดกมากนะคะ พอกินไม่ทันก็จะไว้กินสุกด้วยนะคะ แล้วมาตรงนี้นะคะ ติดกันนะคะ เราก็จะปลูกข่าเกษตรแดงใหญ่นะคะ ได้สองแถวนะคะ วันนี้ก็เก็บขายได้นะคะ เจ็ดแปดกรัมนะคะ วันนี้แม่ค้าเขาสั่งนะคะ มันยังขยายพันธุ์ได้ไม่เยอะนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศ กล้วยของเราสองแถวนะคะ ประมาณสามสิบกว่าต้นแล้วนะคะ ตอนนี้ก็จะขยายพันธุ์ไปเรื่อยนะคะ เราก็จะอาศัยเอา หน่อนะคะ หน่อที่แตกออกจากต้นแม่มันนะคะ อันนี้ยังยังใช้ไม่ได้นะคะนี่ต้องให้โตกว่านี้ก่อนนะคะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ